Phitsanulok ชลประทานเร่งพร่องน้ำคลองบางแก้ว รับมือพายุวิภา ชลประทานพิษณุโลกเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่ประตูระบายน้ำบางแก้ว อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ผันน้ำลงแม่น้ำยม เตรียมรับมือพายุโซนร้อนวิภา หลังระดับน้ำเริ่มทรงตัวต่ำกว่าตลิ่งเพียง สี่สิบห้า เซนติเมตร หวั่นฝนหนักจากพายุซ้ำเติมพื้นที่เสี่ยงท่วม วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสอง นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศบริเวณประตูระบายน้ำบางแก้ว อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก พบเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ สาม เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ เพื่อพร่องน้ำจากคลองบางแก้วลงสู่แม่น้ำยม รองรับมวลน้ำจากต้นน้ำและผลกระทบจากพายุโซนร้อนวิภา ที่คาดว่าจะส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือช่วง สองถึงสาม วันนี้ โดยเจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่แบบไฮโดรโฟจำนวน สี่ เครื่อง ขนาด สี่สิบสอง นิ้ว สามารถระบายน้ำได้เครื่องละ สามจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พร้อมเครื่องสูบน้ำแบบทุ่นลอย ขนาด ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รวมทั้งหมด ห้า เครื่อง จะสามารถพร่องน้ำได้สูงถึง สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ช่วยเพิ่มอัตราการระบายน้ำจากพื้นที่ลุ่มต่ำ โดยเฉพาะบริเวณชุมชนและพื้นที่เพาะปลูก ลงสู่แม่น้ำยมได้อย่างมีประสิทธิภาพ นายชวลิตสุราราช ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ สาม เปิดเผยว่าเวลา สิบสาม นาฬิกา ที่ผ่านมาสถานการณ์น้ำแม่น้ำยมที่สถานีเฝ้าระวัง วาย สิบหก อำเภอบางระกำ มีปริมาณน้ำไหลผ่าน สองร้อยสิบแปดจุดแปดศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำอยู่ที่บวก หกจุดแปดห้า เมตร รสม ต่ำกว่าตลิ่งเพียง สี่สิบห้า เซนติเมตร แม้ระดับน้ำเริ่มทรงตัว แต่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เนื่องจากอาจได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำต้นน้ำและฝนตกหนักจากอิทธิพลพายุวิภา ขณะเดียวกันสำนักงานชลประทานที่ สาม โดยส่วนเครื่องจักรกล ร่วมกับฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำที่ สอง ได้รับคำสั่งให้เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ พร้อมจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังจุดเสี่ยงน้ำท่วมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และประสานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายมน่าน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เตรียมพร้อมทั้งเครื่องมือและแผนปฏิบัติการฉุกเฉิน
วันนี้ก็ได้รับภารกิจมอบหมายจากทางกรมชลประทานนะครับ ให้มาดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด สี่สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นเครื่องทุ่นลอยน้ำนะครับ ก็เพิ่งได้รับมาใหม่ เราก็จะติดตั้งที่นี่เป็นที่แรกนะครับ ก็กำลังดำเนินการติดตั้งอยู่นะครับ คือหนึ่งนะครับก็คือ เรามีเครื่องจักรอยู่นะครับเราก็อยากจะพยายามหาเครื่องจักรที่ เหมาะสมในการนำมาใช้งานนะครับ ประกอบกับเครื่องจักรชุดนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่เราก็ถือโอกาสนำมาใช้งานด้วยเพื่อทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของของเครื่องนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่เรา กำลังนำรถเครนนะครับขนาดหกสิบตันลงมาด้านล่างเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ในการที่จะติดตั้งเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้รถเครนเนี่ยยก เครื่องจักร จากด้านบนสะพานด้านบนนะครับ ลงมาซึ่งมันมีน้ำหนักมากนะครับก็เราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนเดี๋ยวพอเรายก ตัว ทุ่นลงมาแล้วนะเราก็จะมียกท่อลงมาเพื่อประกอบ ประกอบแล้วเราก็จะดำเนินการค่อยๆยกลงน้ำนะครับก็เดี๋ยวจะต้องหาวิธีการครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เรานำอุปกรณ์เครื่องจักรตัวนี้มาใช้งานนะครับสามารถสูบน้ำได้ ห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับก็ที่ ระยะยกที่ประมาณห้าเมตรครับผม ถ้าไม่ติดอุปสรรคอะไรก็คงน่าจะเสร็จนะครับเพราะว่า ตอนนี้เรารอแค่อุปสรรคเรื่องของ รถนะครับว่า สามารถยกได้ไหมถ้าไม่ไม่ติดปัญหาเรื่อง
เรียกว่ายืนยันว่าสามารถผลักดันน้ำได้เพียงพอจากสถานการณ์ตรงนี้
ได้ครับเพราะว่าเรามีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดสี่สิบสองนิ้วอีก จำนวนตรงนี้สี่เครื่อง รวมกับไอ้นี้อีกเครื่องหนึ่งนะครับก็เป็นห้าเครื่อง น่าจะเพียงพอครับ
ด้านนายธีรศักดิ์ศรีสมพงษ์ในอำเภอบางระกำระบุว่าพายุโซนร้อน วิภา ขณะนี้กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนาม และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเมื่อเข้าสู่ประเทศลาวและภาคเหนือของไทยในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ โดยอาจก่อให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ รวมถึงจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งอาจเสี่ยงเกิดน้ำป่าหลากไหล ฝนสะสม และน้ำท่วมฉับพลันได้ในบางจุด จึงขอความร่วมมือประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำและริมแม่น้ำให้ติดตามประกาศแจ้งเตือนจากทางราชการอย่างใกล้ชิด และเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วม โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้สูงอายุ เด็กเล็ก และผู้ป่วยติดเตียง
ครับสำหรับอำเภอบางระกำนะครับช่วงนี้ก็ มีพายุวิภานะครับทางอำเภอบางระกำก็ ร่วมกับครับปลัดอำเภอนะครับแล้วก็เจ้าที่อสครับ หนึ่งก็ลงแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ริมน้ำครับให้ ขนของขึ้นที่สูงนะครับ สองก็จะไปดูจุดอพยพต่างๆครับให้เตรียมความพร้อมเรื่องสถานที่ห้องน้ำนะครับแล้วก็ประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆครับให้เตรียมเรือเตรียมคนครับ เตรียมขนอพยพคนนะครับเพื่อหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับก็ได้ช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีนะครับ ครับครับ
แก้วเป็นไงบ้างครับ
ครับประตูระบายน้ำบางแก้วที่ศูนย์อพยพที่ไปดูเมื่อกี้ก็ สั่งการให้ท่านนายกเทศมนตรีมาทำความสะอาดแล้วก็ ตอนน้ำท่วมจะมีสุขาลอยน้ำมาด้วยครับแล้วก็ทำความสะอาดโดยทั่วไปครับแล้วก็ ประชาสัมพันธ์นะครับให้ราษฎรที่อยู่ตามบ้านเรือนนะครับ ถ้าระดับน้ำสูงก็จะให้อพยพมาอยู่ที่นี่ครับโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านครับเป็นคนจัดการดูแลครับความเรียบร้อยนะครับ
ทั้งนี้หากประชาชนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือแจ้งขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำ สามารถติดต่อสายด่วนกรมชลประทาน โทร หนึ่งสี่หกศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง